สวัสดีครับผม LK Auto นะครับสาขาพระราม5นะครับวันนี้มาดึกนิดนึงนะครับผมกับงานรีวิวนะครับชุดอัปเกรดนะครับเจ้า Fortuner Legender นะครับผมเป็น GR Sport ใหม่นะครับผม มาในสีขาวมุกนะครับผมจัดเต็มทั้งลำเลยนะครับในสเต็ป LK Auto ของเรานะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะเป็นตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับตัดด้วยตรงกลางนะครับสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะครับผมช่องลมด้านหน้าพร้อมกับตัวลิ้นด้านหน้านะครับที่เป็นสีดำนะฮะตัดด้วยสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะมาพร้อมกับตัวโลโก้ GR Sport นะครับผม ตรงนี้นะฮะเป็น part อะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับผม ในส่วนของคิ้วล้อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะครับผมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ สวยเนียบเนียนนะฮะสีขาวมุกนะครับตรงกับตัวรถมากๆนะครับผมมือเปิด part อะไหล่แท้นะครับสีเดียวกันกับตัวรถทั้ง4ประตูนะครับผมมีมาให้ในชุดนี้นะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับผมจะเป็นตัวลิ้นชายล่างนะครับผมที่เป็นสีขาวมุกตัดตรงกลางนะฮะด้วยสีดำเงานะครับในสไตล์ของ GR Sport นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวคิ้วนะฮะด้านหลังนะครับผมที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับตัวนี้เพิ่มเติมมาในชุด นะครับผมแล้วก็เป็น โลโก้ แก้วนะครับผมที่ตัวนี้เพิ่มเติมมาจากโปรโมชั่นด้วยนะครับพร้อมกับตัวโลโก้ GR ด้านท้ายนะครับเป็น part อะไหล่แท้นั่นเองนะครับผมส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับของตัว GR Sport นะครับผม สีดำตัดด้วยสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถอยู่ด้านล่างนะครับผม มืดนิดนึงนะครับวันนี้นะฮะ มาพร้อมกับฝนตกด้วยนะครับผม นี่คือรอบคันนะครับจาก Fortuner Legender นะครับก็อัปเกรดเป็นเจ้า GR Sport แบบเต็มลำเลยนะครับผม ท่านใดสนใจที่จะอัปเกรดนะฮะหล่อๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับผมการันตีเรื่องความเนียบนะครับสีแท้โรงงานทุกชิ้นนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม LK ของเราไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ